บรรยากาศวัน อังคาร แวะมาเติมเน็ตกันทุกคน วันอังคารครับวันอังคาร บรรยากาศครับบรรยากาศ ยามเช้าเพิ่งไปส่งลูกมา บรรยากาศยามเช้าทุกคนวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ เราชมบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่า นี่ รถเยอะแยะเลย ของขายเยอะแยะเลยทุกคน ตึงดึงตึงดึงตึงดึง เราชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ดิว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  พบกันใหม่คลิปหน้าครับ